หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ สอนภาวนาแค่3คำ ศักดิ์สิทธิ์ไปทั้งโลกนี้และโลกหน้า ครอบคลุมไปทั้ง3โลกธาตุ พุทธคุณครอบจักรวาล กราบสวัสดี ท่านผู้ชมและผู้ฟัง และเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้กระผมก็มีเรื่องราวดีๆ ของการนั่งภาวนา โดยหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตามาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ แต่ก่อนที่ทุกๆท่านจะไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ การปฏิบัติธรรมตามสไตล์ของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านมีแนวทางปฏิบัติแบบคิดง่ายทำง่าย แต่ว่าได้ผลเป็นอย่างดี จนลูกศิษย์ลูกหา หรือคณะผู้ที่สนใจในการปฏิบัติธรรมนั้น สามารถนำหลักการปฏิบัติของหลวงปู่ท่านไปปฏิบัติเองได้ เพราะว่าทุกๆคนนั้นสามารถปฏิบัติเองได้ เพียงแค่ท่านนั้นสละเวลาแค่วันละ 3 นาทีถึง 5 นาที มาตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกวัน สามารถปฏิบัติได้ทุกที่ ที่บ้านก็ได้ ในรถก็ได้ หรือจะเป็นที่ทำงานก็ได้ ขอเพียงมีจิตที่มุ่งมั่น ตั้งใจ และเคารพศรัทธาในพระรัตนตรัยก็เพียงพอแล้ว ก่อนที่ทุกๆท่านจะเริ่ม ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นทำใจให้สบาย ทำใจให้ปลอดโปร่ง โล่ง ว่าง และยิ้มน้อยๆในดวงใจ จากนั้นก็ให้ท่านทำการกราบพระ จะกราบที่หิ้งพระก็ได้ หรือจะกราบที่ตรงหัวเตียง บนที่นอน หรือจะเป็นที่ใดก็ได้ที่ท่านสะดวก แต่ถ้าหากว่าที่ตรงนั้นไม่มีพระพุทธรูป ท่านก็สามารถนึกถึงพระไว้ในใจ แล้วกราบลงไป เพื่อบูชาพระรัตนตรัย 3 ครั้ง หลังจากนั้นก็ให้นั่งในท่าที่ผ่อนคลาย สบายๆ จะนั่งในท่าขัดสมาธิก็ได้ แล้วให้นึกท่องในใจว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งคาถาบทนี้มีชื่อเรียกกันว่า พระไตรสรณคม มีความหมายคือ ขอยึดเอาพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่ง หรือท่านจะใช้บทพระคาถามหาจักรพรรดิก็ได้ ซึ่งพระคาถานี้มีอยู่ว่า นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ธาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ ท่านสามารถเลือกท่องในคาถาบทไหนก็ได้ที่ท่านชอบ จะเป็นพระคาถาไตรสรณคม หรือว่าจะเป็นพระคาถามหาจักรพรรดิ แต่ในระหว่างที่ท่องนั้น ให้ท่านนึกถึงพระ ให้ท่านนึกถึงองค์พระที่ชอบหรือศรัทธา เช่น พระพุทธโสธร หรือพระพุทธชินราช จะเป็นพระแก้วมรกต หรืออาจจะเป็นหลวงปู่ดู่ก็ได้ เพราะว่าหลวงปู่ดู่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า แกนึกถึงข้า ข้าก็นึกถึงแก แกไม่นึกถึงข้า ข้าก็ยังนึกถึงแก ให้ท่องแบบนี้ในใจไปเรื่อยๆ ท่องจบท่านก็เริ่มใหม่ วนซ้ำไปเรื่อยๆ ทำด้วยจิตใจที่สบาย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเพ่ง อยากจะให้มันได้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เดี๋ยวมันจะดีเอง การปฏิบัติแบบนี้ นี่แหละที่เขาเรียกว่าการภาวนา บางท่านที่สามารถนึกภาพองค์พระได้ก็ดีไป แต่ในบางท่านที่ไม่สามารถนึกภาพองค์พระได้ออก ก็ให้ท่านนั้นหารูปมานั่งดู ดูรูปไปด้วย นั่งภาวนาไปด้วย ทำแบบนี้วันละ 3-5 นาทีทุกๆวัน แนะนำว่าให้ท่านนั้นทำในตอนที่ท่านตื่นนอน หรือในตอนที่ท่านกำลังจะนอน ก่อนจะนอนนั่นแหละ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่จิตของท่านนั้นผ่อนคลายมากที่สุด จิตของท่านในช่วงนี้จะไม่ได้รับการปรุงแต่ง จะเป็นจิตที่โล่ง ว่าง และสบาย เป็นจิตที่ได้รับการพักผ่อน นั่นแหละคือเคล็ดลับกรรมฐานสไตล์หลวงปู่ดู่ กรรมฐานสไตล์หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้าเคยเทศนาสอนศิษยานุศิษย์ไว้ว่า กรรมฐานเป็นกรรมฐานผู้ใหญ่ ครูคือพุทธธรรมสังฆะ ครูคือหลวงพ่อดู่ จริงๆแล้วถ้าต้องการปฏิบัติธรรมสไตล์หลวงปู่ดู่ ท่านจะต้องมีพระเครื่อง มีพระเครื่องอย่างน้อยหนึ่งองค์ เอาไว้กำไว้ในมือ ขณะที่ท่านนั้นภาวนา ซึ่งพลังงานพุทธคุณจากพระเครื่อง จะช่วยให้จิตของเรานั้นสงบและมีสมาธิ โดยขณะที่ท่านกำและภาวนานั้น ให้ท่านนั้นนึกถึงองค์พระที่กำเอาไว้ด้วย โดยถ้าหากเป็นพระเครื่องที่สร้างและอธิษฐานจิต ด้วยวิชาของหลวงปู่ดู่และหลวงตาม้า ลองสังเกตว่าพระที่อยู่ในมือของท่าน จะสามารถดิ้นได้ เดินได้ ขยับได้ ท่านจะพบว่าพระที่กำไว้อยู่ในมือนั้น มีอาการเหมือนพระกำลังดิ้นอยู่ เหมือนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมือของเรา และถ้าผู้ปฏิบัติมีการปฏิบัติทุกวันจนถึงขั้นที่จิตละเอียดเป็นจิตที่เบาสบาย ท่านก็จะสามารถพูดคุยกับองค์พระที่เรานึกถึง หรือพระเครื่องที่เรานั้นกำอยู่ในมือไว้ได้ ซึ่งองค์พระท่านสามารถตอบคำถามในสิ่งที่เราสงสัย หรือปัญหาคาใจได้อีกด้วย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า พระเครื่องที่ถูกสร้างและอธิษฐานจิตด้วยวิธีการของหลวงปู่ดู่และหลวงตาม้า นั้นสามารถพูดได้ทุกองค์ หลวงตาม้าเคยกล่าวไว้ว่า พระที่ถูกสร้างโดยหลวงปู่ดู่นั้น เราสามารถถามคำถามได้ทั้งสามโลกธาตุ เพราะท่านนั้นจะสามารถตอบได้ทั้งหมด แต่อยู่ที่ว่าผู้ปฏิบัตินั้นจะเข้าถึงได้หรือไม่ เท่านั้นเอง ในการภาวนานั้น ท่านสามารถเลือกนำบทใดมาใช้ก็ได้ ตามความสมควรตามที่ท่านถนัด ไม่ว่าจะเป็นพระคาถาไตรสรณคม หรือว่าจะเป็นพระคาถามหาจักรพรรดิ บทไตรสรณคมนั้นจะมีความสั้นกว่า สามารถท่องจำได้ง่ายกว่า ทำให้ง่ายต่อการปฏิบัติในเริ่มแรก เมื่อเรานั้นเริ่มชำนาญแล้ว เราจึงเลื่อนเปลี่ยนไปท่องคาถามหาจักรพรรดิก็ได้ หรือว่าใครอยากจะเริ่มสวดมหาจักรพรรดิก็เริ่มได้เลย อยู่ที่ว่าเราทำแล้วเราสบายใจหรือไม่ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้น เช่นว่าต้องกำพระไปด้วย หรือว่าต้องนิมิตนึกถึงรูปลักษณะของพระไปด้วย แล้วต้องท่องภาวนาจำบทคาถาที่มันยาวๆอีกด้วย เหล่านี้หลายๆท่านอาจจะเกิดความคิดที่ว่าจะทำได้หรือไม่ มันจะยากเกินไปสำหรับเราหรือไม่ อันที่จริงแล้วท่านจะคิดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกไปซะทีเดียว เพราะว่าหากเราเปรียบเทียบว่าเป็นการขับรถ การขับรถนั้นมีทั้งการเหยียบคันเร่ง มีทั้งเหยียบเบรก การควบคุมพวงมาลัย การใช้ไฟเลี้ยว หากว่าฝนตกก็ต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนอีก ไหนจะกระจกมองข้าง มีทั้งกระจกข้างรถและกระจกหลังรถ เยอะแยะไปหมด เหล่านี้นั้นท่านก็ยังสามารถขับมันได้อย่างง่ายดายเหมือนกับรถคันนั้นเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของท่านเลยทีเดียว มันก็จะยากแค่ตอนเริ่มต้น เมื่อตอนเริ่มต้นหัดขับรถ มันก็ยากสำหรับทุกคนนั่นแหละ แต่พอขับไปจนเริ่มชินแล้ว มีความชำนาญแล้ว ท่านก็สามารถขับไปได้ทุกที่ จะเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ ในทางกลับกัน หากท่านนั้นเริ่มหัดภาวนาในวันนี้ ท่านก็จะเกิดความชำนาญและความเชี่ยวชาญในอนาคตต่อไป สิ่งที่ท่านเคยคิดว่ายากก็จะกลับง่ายดายเหมือนแค่ท่านนั่งหายใจเข้าออก ส่วนการนั่งสมาธินั้น ท่านอาจจะเคยได้ยินว่า นั่งแล้วมองเห็นนั่น นั่งแล้วนิมิตเห็นนี่ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่ของแถมเท่านั้น สำคัญว่าหากท่านทำแล้วกิเลสในใจมันลดลงหรือไม่ พวกความรู้ความสามารถพิเศษมันจะมาเอง ตามบารมีที่เรามี ขอให้ท่านนั้นอย่ายึดติดกับสิ่งนี้เลย ให้ท่านนั้นภาวนาไป ก็นึกถึงหลวงปู่ไป ทำเข้าบ่อยๆแล้ว หลวงตาก็สอนว่าเมื่อจิตเรานั้นมีความเป็นทิพย์มากขึ้น เราจะสามารถสัมผัสกับหลวงปู่ สามารถคุยกับหลวงปู่ในจิตในสมาธิได้ ท่านอาจจะมาสอนหรือแสดงธรรมะแนะนำในเรื่องที่เรานั้นยังไม่รู้ ทั้งนี้มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้พอให้ท่านถือใจความหลักสำคัญ คือว่าทำแล้วกิเลสลดลงไหม เพราะกิเลสนั้นเป็นสิ่งไม่ดี ที่เป็นเวรเป็นกรรมเวียนว่ายตายเกิดกันในปัจจุบันนี้ก็เพราะกิเลสนี่แหละ หากมีเวลาท่านก็สามารถปฏิบัติธรรมลดกิเลสลงมา ท่านก็จะสามารถลดเวรลดกรรม ไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อตัวเราและบุคคลอื่น ทำให้ท่านจะได้พบเจอแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ต้องใช้เวรใช้กรรมให้กับคนอื่น อย่างที่หลวงปู่ดู่ท่านเคยบอกไว้ เวลาเหลือน้อยแล้ว ให้รีบพากันปฏิบัติ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ